โตขึ้นเหรอคะก็ยังไม่รู้เลยอะค่ะ
โตขึ้นอยากเป็นวิศวกรอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ก็อยากทำงานด้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ค่ะ
ก็ ไม่มีอะไรอะค่ะไม่มีอุปสรรคอะค่ะ
อุปสรรคมียื่นคะแนนไปแล้วไม่ถึงเกณฑ์นะครับ
อุปสรรคค่ะก็มีนะคะ ก็ต้องรับผิดชอบด้านครอบครัวค่ะ
ยังไม่ได้คิดเลยอะค่ะ
จบแล้วยังไม่ได้คิดเลยครับว่าจะเรียนที่ไหนเหมือนกันครับ
หนูคิดว่าหนูคงไม่ได้เรียนต่อค่ะ เพราะว่าหนูก็ต้องมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ
ก็ดีนะคะหนูว่าเป็นความคิดที่ดีอะค่ะเพราะว่าจะได้ มีประสบการณ์ใหม่ๆมีทั้งทฤษฎีแล้วก็แบบ ปฏิบัติ
ผมจะได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เงินมาเลี้ยงตัวเองครับ
ก็อยากเรียนค่ะ จะได้ประสบการณ์ใหม่ด้วย
ก็จะเอาไปช่วยพ่อแม่แล้วก็ส่งตัวเองเรียน
ส่งเสริมตัวเองแล้วก็ดูแลพ่อแม่ครับ
รายได้ตรงนั้นหนูก็คงเก็บเป็นทุนการศึกษาค่ะ แล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ
จะเห็นว่าเด็กไทยส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับที่จบระดับมัธยมปลายเนี่ยยังไม่เห็น ภาพที่ชัดเจนนะว่าจะไปทำอาชีพอะไรนะครับในขณะที่กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มนึงเนี่ย ก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าอยากจะเรียนต่อระดับสูงขึ้นนะครับเพียงแต่ ยังไม่มีโอกาสหรือว่าอาจจะขาด ความพร้อมในแง่ทุนทรัพย์หรือว่าความพร้อมในครอบครัวที่จะ ส่งเสียให้เรียนต่อนะครับ
โครงการ WiL หรือ WiL เนี่ยนะครับ Work Integrated Learning ซึ่งมันหมายถึงการนำเอาการทำงานนะครับเข้าไปผสมผสานกับการเรียนนะขณะที่นักเรียนเข้าไปในโรงงานเนี่ยตัวอาจารย์ต้องเข้าไปด้วย นะครับไปเรียนรู้ร่วมกันนะครับร่วมกับบุคลากรในโรงงาน แล้วก็เอางานที่เด็กทำนั่นแหละครับแปลงกลับมาเป็นบทเรียนนะครับซึ่งวิธีนี้จะทำให้ได้ประโยชน์ทั้ง3ฝ่าย
Work Integrated Learning หรือ WiL คือรูปธรรมของนโยบายการพัฒนากำลังคนด้านวทน โดยความร่วมมือของ 3 ภาคส่วน ได้แก่ สวทน บริษัทเอกชน และสถาบันการศึกษา เพื่อผลิตกำลังคน ปวส และระดับปริญญาตรีที่มีคุณภาพ ตรงกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม การสร้างความร่วมมือในลักษณะของเครือข่าย และกลายเป็นต้นแบบของการจัดการเรียนการสอนรูปแบบนี้ในอนาคต เพื่อเป็นการพัฒนากำลังคนทางเทคนิคที่ยั่งยืนต่อไป
ประเทศไทยของเรานี่เป็นแหล่งในการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะฮะขนาดใหญ่ของโลกนะครับผมดีใจมากนะครับที่ทางสวทน.ให้ความสำคัญนะฮะที่จะพัฒนาบุคลากรของเรานะฮะให้เจริญเติบโตต่อไปในอนาคตเพื่อแข่งกับตลาดโลกนะครับ ความต้องการทางด้านบุคลากรทางด้านนี้เนี่ยยังมีอีกมากมันยังมีอีกมากเพราะว่า บริษัทใหญ่ๆทั้งหลายแหล่เนี่ยก็มี การเจริญเติบโตพัฒนาการของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งต้องใช้ความรู้ต้องใช้ทักษะนะครับในด้านการผลิตนะครับทางด้านวิศวกรรมรวมทั้งทางด้านเทคนิคต่างๆนะครับอย่างมาก ผมอยากจะเห็น การขยายนะครับของโครงการวิวเนี่ยนะฮะ ให้มากๆนะฮะขึ้นไปในอนาคตไม่เฉพาะในบริษัทของ Star แต่หมายถึงทั้งภาคอุตสาหกรรมนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้มีบุคลากรนะครับที่มีความรู้ความสามารถเหมาะกับอุตสาหกรรมของเราที่เรากำลังจะเจริญเติบโตขึ้นไป มากยิ่งขึ้นในอนาคตเพื่อที่จะแข่งขันกับตลาดโลกครับ
หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรโรงเรียนในโรงงานนะคะ เน้นที่อุตสาหกรรมไมโครอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือการบรรจุภัณฑ์วงจรรวม โดยเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะคะ แบ่งระยะเวลาการเรียนและการทำงานเป็นเรียนที่มหาวิทยาลัยเป็นระยะเวลา 1 เดือน แล้วก็เรียนที่โรงงานเป็นระยะเวลา 5 เดือน โดยระหว่างที่เรียนที่โรงงานก็จะมีการทำงาน 8 ชั่วโมงใน 1 วัน และหลังจากที่ทำงานเรียบร้อยแล้วก็จะมาเรียน 3 ชั่วโมง โดยช่วงเวลาของการเรียนและก็การทำงานเนี่ยเราจะมีทั้งครูอาวุโส แล้วก็ครูพี่เลี้ยงคอยดูแล และหลังจากที่นักศึกษากลับไปที่หอพักแล้ว ก็จะมีทั้งครูพี่เลี้ยง และก็ครูอาวุโสคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง โดยทั้งการทำงานและก็การเรียนเนี่ยจะเน้นนะคะการนำประสบการณ์ในการทำงานจริงนะคะมาประยุกต์ใช้กับการเรียนเพื่อให้เกิดประโยชน์ได้จริงในการทำงานต่อไปในอนาคตค่ะ
สำหรับน้องๆนะครับที่จะมาเข้าโครงการวิวกับพวกเรานะครับผมสิ่งที่น้องได้รับนะครับที่เราเตรียมมาให้คือเบี้ยเลี้ยงนะครับ2คือในเรื่องของที่พักนะครับรถรับส่งนะครับสวัสดิการด้านอื่นๆ เช่นในเรื่องของประกันสุขภาพนะครับแล้วก็ประกันชีวิต ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะมีครูพี่เลี้ยงคอยดูแลน้องๆ ตลอดระยะเวลาโครงการที่น้องอยู่กับพวกเรา รวมทั้งถ้าน้องๆจบการศึกษาต่างๆนะครับน้องมีโอกาสที่ได้ร่วมงานกับพวกเรา สิ่งที่น้องจะได้รับเนี่ยจากพวกเราเนี่ยนอกจากประสบการณ์ แล้วก็การเรียนการสอนแล้ว น้องจะได้ประสบการณ์ในการทำงานจากพี่ๆที่เป็นมืออาชีพในการทำงานของด้านอิเล็กทรอนิกส์จริง ๆ เรามีทั้งห้องสันทนาการต่างๆ มีโรงอาหารนะครับแล้วก็มีห้องที่น้องๆหลังจากการเรียนการสอนแล้วเนี่ยจะมีห้องได้พักผ่อนหย่อนใจ มีห้องสมุดต่างๆ
โครงการนี้จะเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้ นักเรียนที่มีศักยภาพเนี่ยเรียนรู้ผ่านการทำงานจริง สามารถ เติบโตทั้งในสายอาชีพและในระบบการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมกับระบบการศึกษาปกติทั่วๆไปนะครับ โครงการนี้นะครับไม่ได้ปิดกั้นโอกาสในการศึกษาระดับสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีหรือปริญญาโทนะครับ ปริญญาหรือว่าประกาศนียบัตรที่ได้เป็นประกาศนียบัตรที่เทียบเท่ากับระบบการศึกษาปกติทุกอย่าง
ส่งให้เรียนถึงสุดถึงขั้นปริญญาค่ะ
ปริญญาค่ะ
สูงสุดก็ แล้วแต่เขา ครับว่าเขาเรียนได้ขนาดไหนครับ
อาชีพอะไรก็ได้ขอให้เขาตั้งใจทำจริงๆค่ะ
เขาฝันยังไงเราก็อยากให้เขาทำอย่างนั้นแหละ
ก็อยากให้ทำงานดีๆจะได้ไม่เหนื่อยเหมือนเรา
วิว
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 วิว